สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่กันนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปสู่ การเรียนรู้นะครับ อยากจะ สอนหรืออธิบายหรือให้แง่คิดมุมมองของแต่ละคนนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับทัศนคติในการดูพระ สมเด็จไว้ คร่าวๆนะครับ ซึ่งเป็นความรู้ที่ ทุกคนอาจจะมองข้ามนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปัจจัยในการประสบความสำเร็จใน การศึกษาหรือเรียนรู้พระสมเด็จเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ตัวเงินหรือจำนวนเงินนะครับ ไม่ได้ว่าใครมีเงินเยอะกว่า หรือว่าใครมีเงินมากกว่า จะ สามารถที่จะเก็บพระหรือเช่าพระสมเด็จ วัดระฆังหรือบางขุนพรหมได้นะครับจริงๆแล้วนะครับ การที่เราจะมีพระ สมเด็จได้เนี่ยเราจะต้องมีความรู้ก่อน มีความเข้าใจใน ในพระ นั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระกรุ นะครับ พระเนื้อผง พระเนื้อดิน พระเนื้อชินนะครับ พระเนื้อเหรียญต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บหรือเราจะสะสมเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจใน พระแบบต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าเรื่องในการสอนวิธีการดูพระเนื้อผงนะครับ ที่เป็นพระกรุ นะครับ ที่สมเด็จโตเนี่ยท่านสร้างไว้เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบสาม ซึ่งเป็นยุคปลายของสมเด็จโต ของสมเด็จโตท่านนะครับ เพราะว่าท่านมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ ก็ วันนี้ก็จะนำ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ที่มีลักษณะการ ขึ้นคาบกุ นะครับ ที่ พิจารณาง่ายนะครับ คาบพวกนี้เป็นพระที่ขึ้นกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นพิมพ์ที่มีลักษณะใหญ่เท่ากับพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งถือว่าพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่แกะออกมา จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งในบันทึกของหลวงปู่คำแห่งวัดอรุณนะครับซึ่งท่านได้จดบันทึกไว้จากคำบอกเล่าของสมเด็จโตแล้วก็ท่านอยู่ในเหตุการณ์ตอนสร้างพระด้วยท่านก็จะบอกว่าพระอันนี้ก็มีสร้างไว้ประมาณยี่สิบแม่พิมพ์นะครับพิมพ์เส้นด้ายเนี่ยสร้างไว้เยอะแตกหัก ไม่นับนะครับซึ่งวันนี้ก็จะสอนให้ทุกคนดูว่าแม่พิมพ์ที่มีลักษณะ เป็นแบบไหนนะครับมันมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางนะครับคือ A B C เนี่ยมันก็จะมีขนาด <coughs> ใหญ่กลางเล็กลงไปนะครับก็คือ A อาจจะจัมโบ้นะครับ B ก็อาจจะเอ่อ ลองลงมาแล้วก็ C ก็อาจจะมีลักษณะเล็กก็คือท่านก็จะทำพระเนี่ย เหมาะสำหรับหนึ่งผู้ชาย สองผู้หญิงสามเด็ก นะครับก็จะมีอยู่สามไซส์สามขนาดเพราะนั้นทุกคนก็จะต้องฝึกเรียนรู้นะครับวันนี้ก็ตั้งหน้าพระให้ทุกคนดูแล้วก็ผมก็จะเอาภาพเนี่ยซ้อนถ่ายเป็นสตู นะครับที่การจัดแสงให้ทุกคนดูนะครับว่าภาพที่ถ่ายออกมาแล้วมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับพอเรามาลงบันทึกถ่ายทำเป็นวิดีโอเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหลักง่ายๆในการดูพระ สมเด็จนะครับถ้าเป็นพระที่มีคราบกุนะครับศึกษาเรียนรู้คราบกุ ให้เข้าใจเลยนะครับพวกคราบกาบแก้วที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ลักษณะคราบต่างๆที่เขาปรากฏขึ้นมาอยู่บนผิวของพระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคราบของเอ่อหินปูนนะครับพวกนี้เป็นคราบหินปูนแคลเซียมทั้งนั้นนะครับแล้วก็จะมีคราบของพวกน้ำมันตังอิ้วเนี่ยอันนี้เป็นคราบของลักษณะสีของน้ำมันตังอิ้วเจืออยู่นะครับอันนี้ก็จะมีคราบน้ำมันตังอิ้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นพระที่เขาทับกันอยู่นะครับทับกันอยู่ แล้วก็ลักษณะการสังเกตแม่พิมพ์เนี่ยถ้า พระหรือว่าวงการเล่นหานะครับเขาจะเล่นตรงที่มีขอบยกนิดๆนะครับหรือว่าเป็นขอบที่มีลักษณะเป็นขอบ คล้ายขอบกระด้ง นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่พบเจอน้อยแล้วก็หายากนะครับการที่พระที่มีลักษณะขอบแบบนี้ได้เนี่ยมันเกิดจากการตัด ออพอดีตรงกับขอบหรือว่าเส้นบังคับแม่พิมพ์พอดีนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ทีนี้ <coughs> เราอยากดูเนื้อหาหรืออยากดูคราบกุนะครับโดยการ ศึกษาผ่านกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับเราก็จับพระขึ้นมาเนี่ยเราก็มาส่งดู หาคราบ ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นคราบที่มีลักษณะเป็นคราบเป็นธรรมชาติเป็นคราบหินปูนนะครับทุกคนจำไว้เลยว่าคราบพวกนี้เกิดจากหินปูนนะครับที่มีการงอก เอ่อ เกิดขึ้นในกุนะครับเพราะพวกนี้คราบพวกนี้จะใช้เวลาประมาณร้อยกว่าปีนะครับกว่าเขาจะมีคราบในลักษณะแบบนี้ได้นะครับคราบพวกนี้ถ้าไม่จำเป็น ไม่ต้องล้างนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวบ่งชี้เอ่อความ <coughs> เก่าของพระได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับใครมีคราบแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นพระที่ หายากนะครับผมก็จะเรียกเป็นหัวพระไปนะครับเพราะว่าคราบในลักษณะแบบนี้นะครับในตำราเนี่ยไม่ได้มีระบุนะครับในตำราก็จะระบุแค่หนึ่งพวกคราบ ฟองเต้าหู้นะครับคราบน้ำมันตังอิ้ว คราบ หนังกระเบนนะครับคราบไข่ปลานะครับ แล้วก็คราบ ต่างๆนะครับที่เราจะสามารถที่จะตั้งได้อย่างพวกคราบขี้มอดนะครับคราบขี้มอดเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคราบ คล้ายขี้ดินเล็กๆสีดำๆนะครับคล้ายกับขี้มอดที่เขา ถ่ายมูลออกมานะครับ เลยเรียกเป็นคราบขี้มอดคือคราบเขาจะเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วที่เป็นสี น้ำ <coughs> ตาลเข้มนะครับแล้วก็จะมีสีเหลืองๆอยู่นะครับทีนี้เราเรียนรู้พระเนี่ยเราพยายามตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่า พระแท้นะครับจะต้องมีลักษณะผิวที่ แห้งนะครับและคราบพวกนี้เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตด้วยว่าของปลอมสามารถทำเลียนแบบได้ไหม นะครับพวกนี้เราต้องตั้งข้อสังเกต ให้มากนะครับเพราะว่า ของปลอมเนี่ย เราก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพระแท้ได้นะครับแล้วเราก็จะสามารถแยกออกว่า พระแบบไหนนะครับสมควรที่จะเป็นของทำเลียนแบบหรือทำขึ้นมาที่หลังนะครับและพระแบบไหนเนี่ยสมควรที่จะเป็นพระแท้เก่ามี อายุ นะครับน่าเชื่อถือได้ว่าสมเด็จโตท่านสร้างไว้จริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบด้านข้าง ที่มีลักษณะ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของคราบกุนะครับทีนี้ผมก็พยายามตั้ง <coughs> ภาพเนี่ยซ้อนกันอยู่นะครับแล้วก็ให้ลงดูจากภาพถ่ายดูนะครับเพราะว่าภาพที่ผมลงกล้องเนี่ยต้องศึกษาหรือว่าต้องมาเรียนรู้กับของจริงนะครับมันก็จะเข้าใจ แต่ถ้าดูอันเนี้ยเป็นดูคร่าวๆนะครับมันจะได้ความชัดหรือว่าความเข้าใจในการดูเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องเห็นด้วยตาเราเองมันจะได้ความรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็น คราบ ธรรมชาติของเขาเป็นพระที่อยู่ในกุ ทีนี้เรามาดูด้านหลัง นะครับด้านหลังเนี่ย มันจะมีคราบคล้ายกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรากไม้นะครับคราบรากไม้พวกนี้ถ้าเราไปลงกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันจะเห็นเป็น แคลเซียมเนี่ยเกาะอยู่ตามเส้นใยของรากไม้แล้วนะครับมันจะมีพวกแคลเซียมอยู่ นะครับภาพพวกนี้มันก็จะตรวจสอบง่ายถ้าเราเอาไปตรวจสอบในห้องแลบเนี่ย แค่ดูตรงเอ่อเยื่อของรากไม้พวกนี้จะตอบ <coughs> ชัดเจนได้ถึงอายุของพระนะครับ ทีนี้เราศึกษาพระเนี่ยไปเรื่อยๆเราก็ต้องดูพระ อย่างน้อยนะครับเป็นร้อยองค์ขึ้นไปนะครับแล้วก็พระจะต้องมีหลายสภาพนะครับให้เราศึกษาให้เราได้เอ่อเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนสายตาของเรานะครับเพราะนั้นเวลาเราจะศึกษาพระหนึ่งองค์หรือว่าเราต้องการจะ มีพระสมเด็จแท้ไว้ครอบครองเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ มีความชัดเจนนะครับ มีความถูกต้องในการดูธรรมชาติความเก่าของพระนะครับ หลักง่ายๆแค่นี้เองนะครับเงินเนี่ย มันมาที่หลังนะครับมาที่หลัง ถ้าคุณมีความรู้เนี่ยคุณก็จะสามารถหาทรัพย์ได้นะครับถ้าคุณมีความรู้คุณก็จะหา พระสมเด็จสวยๆดีๆได้เช่นเดียวกันนะครับก็พยายามหมั่นศึกษาแล้วก็ ฝึกฝน ความรู้ของตัวเองให้คมลึกชัดนะครับเราสามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแม่พิมพ์สองเนื้อหาสามธรรมชาติความเก่าเราจะอธิบายได้หมดเลยพิมพ์ทรงมีลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ เนื้อหาธรรมชาติความเก่านะครับเขาจะมีลักษณะเป็นผิวแบบนี้แบบนี้มีคราบเม็ดผลมีคราบเม็ดไข่ปลามีคราบเอ่อฟองเต้าหู้มีคราบกาบแก้วนะครับปรากฏอยู่มีคราบดินที่เขาตกกุในสมัยยุคที่เอ่อตอนที่ยังไม่ได้เปิดกุมีการตกกุเมื่อปีพศสองพัน สองพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับจนถึงสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับก็ตกกุอยู่ประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับจนเลยมาอีกก็มีการขุดขโมยกุอีกสองครั้งนะครับจนต้องมีการเปิดกุเมื่อปีสองพันห้าร้อย ปลายปีนะครับพระก็ขึ้นมา <coughs> ก็ในสมัยนั้นเนี่ยก็แจ้งอยู่ว่าประมาณ สองพันเก้าร้อย กว่าองค์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องดูเจดีย์ของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่หรือสูงเท่ากับโบสถ์นะครับพระถ้าขึ้นมาได้ประมาณ สองพัน กว่าองค์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นคุณต้องศึกษาเรียนรู้แล้วคุณต้องไป ฟัง คนที่ เขาอยู่ในเหตุการณ์ หรือว่าคนที่อยู่ในวัดนะครับ หรือคนที่เป็นกรรมการวัดเนี่ยเขาก็จะบอกหรือว่าให้ข้อมูลกับเราเนี่ยแตกต่างกับตำราหรือหนังสือที่เราอ่านมานะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะครับ อ่านตำราก็เชื่อตำรานะครับ แต่พอเรามีความรู้พวกนี้เอ่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ได้ความชัดเจนขึ้นเนี่ยตำราก็แสดงว่าอาจจะมีผิดเพี้ยนหรือว่าเขียนบอกเพื่อลวงให้เราเข้าใจว่าพระเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เพราะนั้นราคาเขาก็จึงเล่นกันที่แพงๆเนี่ยมันก็เพื่อเป็นผลประโยชน์ในการ ซื้อขายนะครับ เพราะนั้น ก่อนที่เราจะไปสู่ระบบการซื้อขายเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าทุกคนต้องเรียนรู้ด้วย ความศรัทธา หรือ เราต้องเข้าถึงพุทธานุภาพของพระสมเด็จให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าคุณเจอประสบการณ์แล้วคุณจะรู้ว่า ทำไมพระสมเด็จถึงมีราคาแพงนะครับทำไมพระสมเด็จถึง มีคนเนี่ยแสวงหากันเยอะนะครับพอคุณเจอประสบการณ์แล้วคุณจะรู้ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะชัดเจน วันนี้ก็พยายามศึกษา ในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะนำพระเนี่ยมาสอนให้ทุกคนได้เรียนรู้ เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามดูนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่เนี่ยมันก็จะ เด้งขึ้นไปหน้าฟีดของทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ